Becton Dickinson เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทกลุ่ม Medical Technology สังคมของเราเนี่ยกำลังมีอายุมากขึ้น แล้วก็การที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในด้านการรักษาตัวเองมากขึ้นงั้น Becton เองเนี่ยสามารถขายสินค้าของเขามากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีนะครับ พี อี อยู่ที่ประมาณสัก สิบเจ็ด เท่า เทียบกับแต่ก่อนเขาจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตอนนี้ก็เป็นจุดเข้าที่น่าสนใจสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับ
Three reasons why we like Morgan Stanley. First, Morgan Stanley is the number one player in the global wealth management industry. The second reason is that they're really well positioned to benefit from capital market activities picking up. And the last reason for owning Morgan Stanley, in our view, is that the regulatory outlook is clearly improving, uh, for U S banks, uh, broadly, uh, but Morgan Stanley specifically.
เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยทำเครื่องมือที่ชื่อว่า lithography นะครับ เป็นขั้นตอนผลิตชิปที่ทำให้ชิปเนี่ยเล็กลงจริงๆ แล้วก็เล็กลงไปเรื่อยๆ ราคาหุ้นเรียกว่าอยู่ในจุดที่เกือบต่ำสุดนะครับในปีนี้ที่ผ่านมา แล้วก็เป็น valuation พี อี อันนี้ก็จุดต่ำสุดเลยในปีหนึ่งที่ผ่านมา เราก็มองว่าเป็นโอกาสเข้าแล้ว
รับไปเลย เค เค พี จี เอ็น พี มูลค่า หนึ่งร้อย บาท เพียงลงทุนในกองทุนรวมที่ร่วมรายการและกรอกโค้ดนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะหุ้นโลก by เค เค พี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกัมปนาท เกียรติเลิศพงศา วันนี้มากับคุณฟิลิป ฟินช์นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำแล้วก็พาไปรู้จักหุ้นอีก สาม ตัวใหม่นะครับ ก็ชื่อว่า Becton Dickinson Morgan Stanley แล้วก็ เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนว่าหุ้นที่เราเคยพูดถึงแล้วก็พาไปรู้จักกันตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับ สิบ ตัวแรกเนี่ย perform เป็นยังไงออกมาเป็นยังไงมั่งนะครับ ก่อนอื่นเราดูตารางนี้ก่อนนะครับ ที่โชว์อยู่ในหน้าจอตอนนี้ ในสีขาวๆที่เราไม่ได้ไฮไลท์ไว้ก็คือหุ้นตัวเก่าๆนะครับ สิบ ตัวแรก แล้วก็แถบสีฟ้าที่ที่ไฮไลท์ไว้ข้างล่างเนี่ยก็คือหุ้น สาม ตัวใหม่ ตัวเก่าๆก็อาจจะเริ่มคุ้นเคยกันแล้วนะครับ เป็นพวก Linde Amazon Microsoft Novo Nordisk ที เอส เอ็ม ซี Netflix แล้วก็ เจ พี Morgan Unilever Visa Meta Platform นะครับ เดี๋ยวเราขอเลื่อนสไลด์ไปอันหน้านะครับ แล้วก็ดูชาร์ตกันว่าเป็นยังไงกันมั่งตั้งแต่เดือนกุมภานะครับ ตั้งแต่แรกเลย อันนี้เราจะดูเส้นสีม่วงเข้มนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นข้างบนสุดเลยจากชาร์ต อันนี้ก็ตั้งแต่มาถึงวันที่ เก้า นะครับ ก็ยังไม่ใช่วันนี้วันที่ เก้า เนี่ย เก้า กันยานะครับ จะได้บวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เทียบกับ เอ็ม เอส ซี ไอ World ซึ่งเป็น benchmark ของเราขึ้นสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเรา outperform อยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วเราก็จะพยายาม maintain performance ของเราไว้ต่อไปนะครับ ด้วยหุ้น สาม ตัวใหม่ของเรา ทีนี้เข้าเรื่องนะครับ หุ้นตัวแรกวันนี้นะครับ ที่เราจะพูดถึงชื่อว่า Becton Dickinson ทีนี้เนี่ยก็อาจจะ ไม่ค่อยมีใครคุ้นเคยหุ้นตัวนี้เท่าไหร่นะครับเอาจริงๆ แต่เอาง่ายๆเลยหุ้น Becton เนี่ยถ้าเราดูภาพรวมนะครับ จะอยู่ในกลุ่ม Healthcare แล้วก็โคนที่เราโชว์อยู่นี่นะครับ จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นพวกโรงพยาบาลอยู่ข้างล่าง แล้วก็funnel ที่ลงมาเนี่ยเวลาโรงพยาบาลเขาเปิดมาเขาก็มีสร้างตึกมา แล้วก็จ้างหมอจ้างพยาบาลเข้ามานะครับ สิ่งที่เขาไม่มีก็คือยา ไม่มียาแล้วก็ไม่มีเครื่องมือทางการแพทย์ พวกนี้เองเนี่ยยาเขาก็ไปซื้อจากธุรกิจอย่าง Pfizer Johnson Johnson ที่เรารู้จักกันดี แต่สิ่งที่อาจจะคลุมเครือหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราวันนี้ ก็คือกลุ่ม medical technology อันนี้จะเป็นเครื่องมือการแพทย์นะครับ ซึ่ง Becton Dickinson เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทกลุ่ม medical technology เดี๋ยวจะจะเจาะลงลึกขึ้นนะครับ Becton เขาทำอะไรมาดูกันครับ ในภาพใหญ่นะครับ ธุรกิจ Becton Dickinson เนี่ยผลิตเครื่องมือการแพทย์ สี่หมื่นห้าพัน ล้านชิ้นต่อปี แล้วก็ เก้า ใน สิบ ของผู้ป่วยทุกคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยจะใช้เครื่องมือของเขานะครับ ก็คือจริงๆทุกคนใช้กันอยู่แล้วนะครับ แต่แค่ไม่รู้ชื่อของเขา ทีนี้เครื่องมือของเขาทำอะไร เราเอารูปมาให้ดูกันง่ายๆเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ผู้ป่วยเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องมาวินิจฉัยกันก่อนว่าป่วยเป็นอะไร อาจจะมีการเจาะเลือดด้วยเข็มนะครับ แล้วก็จะมีหลอดหลอดเก็บเลือดนะครับ แล้วก็เอาไปเข้าเครื่องมือตรวจว่า เอ๊ะ ในเลือดเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรกันมั่ง อันนี้เองเนี่ยก็เป็นเครื่องมือของเขาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเข็มนะครับ เป็นหลอดเจาะเลือด แล้วก็เครื่องมือตรวจด้วยว่าเราเป็นโรคอะไร พอหมอมาดูผลผลเลือดแล้วเนี่ย แล้วรู้ว่าเราเป็นโรคอะไรเนี่ย ทีนี้ก็จะจ่ายยาเข้าไปในร่างกายของเรา อันนี้ก็เป็นเครื่องมือของ Becton Dickinson อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มแล้วก็หลอดเดินยาเข้าไปในร่างกาย หรือบางทีใครที่อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ จะมีเครื่องปั๊มยาแบบปั๊มเข้าไปเรื่อยๆ เป็นเวลาหลายชั่วโมงหรือข้ามคืนเลยเนี่ย เครื่องมือนั้นเรียกว่า Alaris ก็เป็นของ Becton เหมือนกันนะครับ พอเราหายดีแล้วจะออกจากโรงพยาบาลก็ไปที่เคาน์เตอร์ pharmacy ไปรับยานะครับ ในอเมริกานี่ก็จะเป็นเครื่องมือของเขาเหมือนกันที่แพ็กเกจยาแล้วก็จ่ายยาออกมาให้กับพยาบาลนะครับ กลุ่มสุดท้ายของเครื่องมือที่เขาทำนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นไส้เลื่อน แล้วก็บอลลูนที่อยู่ในเข้าไปในหลอดเลือดหัวใจของเรานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ เครื่องมือที่เข้าไปแก้ไขโรคที่เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะนะครับ โอเค นี่ก็คร่าวๆแล้วนะครับ เข้าใจกันแล้วว่า Becton เขาทำอะไร ทีนี้ทำไมหุ้นตัวนี้ถึงน่าสนใจนะครับ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ สังคมของเราเนี่ยกำลังมีอายุมากขึ้น แล้วก็การที่มีอายุมากขึ้นเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในด้านการรักษาตัวเองมากขึ้นงั้น Becton เองเนี่ยสามารถขายสินค้าของเขามากขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีนะครับ ด้วยเหตุนี้เอง สิ่งที่สร้างโอกาสให้เรานะครับ ก็มาดูชาร์ตนี้กัน ซึ่งเส้นสีน้ำเงินคือราคาหุ้นของ Becton Dickinson ใน ห้า ปีที่ผ่านมา สิ่งที่น่าสนใจก็คือแดงๆที่เราเขียนไว้นะครับ ว่ามีปัจจัยลบเข้ามากระทบค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ดี เอ มามาสั่งว่าเอ๊ะมีเครื่องมือ Alaris ที่เราพูดถึงไปตอนแรกเนี่ยห้ามขายมา ห้า ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีภาวะเงินเฟ้อนะครับ ก็ทำให้ต้นทุนของเขาเพิ่มขึ้น มีภาวะโควิด โควิดมากระทบผู้ป่วยที่บางทีอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ว่าก็หยุดเข้าเพราะว่าโควิด แล้วก็ดอลลาร์ด้วยนะครับที่แข็งตัวไปเนี่ยก็เป็นปัจจัยลบสำหรับ Becton Dickinson ซึ่งเป็นบริษัทอเมริกันนะครับ ทีนี้เนี่ยพอดูไปในอนาคตแล้วเนี่ยเรามองว่าปัจจัยลบพวกนี้จะหายไปในอดีตนะครับ แล้วก็จะมีปัจจัยบวกเข้ามาแทน อย่างเช่น Alaris ตอนนี้ก็ approve แล้วโดย เอฟ ดี เอ ตอนนี้ขายได้แล้วนะครับ แล้วก็ภาวะเงินเฟ้อเองเนี่ยตอนนี้ Becton เขาขึ้นราคาเพื่อจะเอา margin กลับมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวก และตอนนี้ดอลลาร์ก็ไม่ค่อยแข็งนะครับ ตอนนี้อาจจะไปทางอ่อนด้วยซ้ำงั้นตรงนี้อาจจะเป็น tailwind ให้ Becton ด้วยงั้นเรามองว่าในในชาร์ตนี้นะครับ เส้นสีเทาเนี่ย พี อี อยู่ที่สักประมาณสัก สิบเจ็ด เท่า พี อี เนี่ยเทียบกับแต่ก่อนเขาจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตอนนี้ก็เป็นจุดเข้าที่น่าสนใจสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับงั้นเราไปต่อตัวที่สองนะครับ ซึ่งคือธุรกิจ Morgan Stanley อันนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่ฟิลิป ฟินช์เป็นคนเล่านะครับ
ขอบคุณครับ Okay, so now we're going to talk about Morgan Stanley. Uh, we like this uh, company uh, for three main reasons, which I'll go through now. Uh, the price objective for this um, bank is a hundred and twenty dollars. So given today's share price, that's about twenty percent plus upside. And then there's about four, four percent dividend yield next year. So in total, you know, you've got upside around twenty-five to thirty percent. So three reasons why we like Morgan Stanley. Uh, first, Morgan Stanley is the number one player in the global wealth management industry. Uh, as you can see from the chart here, the wealth management industry is, is around a hundred and twenty trillion dollars, uh, in size. And over the next five years, that should rise to about a hundred and sixty trillion dollars. Now, we view this industry as having a number of uh, very attractive structural factors, uh, as we look forward. First and foremost, uh, you've got, uh, demographics, an aging population. So what that means is people are living longer, they're saving more for the future. Secondly, the wealth gap, the gap between the rich and the poor, is widening. And you can see from the chart on the right-hand side there that not only are there now more millionaires around the world, but that r- group of rich people now own more wealth than they used to, say, twenty years ago. So the gap is widening. There's more rich people and they're getting richer. And lastly, these rich people, uh, they're becoming increasingly, uh, financially lit- uh, literate. In other words, they want more sophisticated, uh, products, financial products. They're no longer content just to put money in, in the bank, earning low interest rates as savings. So these three secular trends, I think, are very important for the future of the industry. Now, Morgan Stanley, as you can see from the chart at the, on the left, um, has a four point two percent market share. Uh, they've got over five trillion dollars of A U M in wealth management. In the U S, they're number one, uh, with an eight percent market share. And you can see this exposure to wealth management is clearly important for them because thirty-five percent of their total revenues comes from wealth management business.
The second reason why we like Morgan Stanley today is that they're really well positioned to benefit from capital market activities picking up. Um, you can see from the top left-hand chart, which is to do with, uh, I P Os, we had a lot of I P Os in two thousand twenty-one, but for the following two years, hardly any I P Os took place. Very good reason for that. Inflation went up, interest rates went up. And when those, um, things go up, it's, it's hard to, to do to issue I P Os. But we started to see in the last couple of quarters things beginning to pick up, and the Federal Reserve is about to cut interest rates probably by three or four times this year, maybe another four or five times next year. We would expect this I P O trend to really reaccelerate in the coming quarters, uh, with a lower interest rate environment. And you can see also on the bottom chart that, that it's not just I P Os, but it's trading activities, M and A activities. Um, these have started to pick up as well in the last couple of quarters and should benefit, uh, with, with lower interest rates coming through, um, going forward. The table on the top right-hand corner just shows you the revenue breakdown, and you can see that around eighty-four percent of Morgan Stanley revenue is related to capital markets. So they're extremely exposed, uh, to, uh, to this segment, uh, and clearly well positioned to benefit. And the last reason for owning Morgan Stanley, in our view, is that the regulatory, uh, outlook is clearly improving, uh, for U S banks, uh, broadly, uh, but Morgan Stanley specifically. Now, for the last year or so, there's been a huge overhang in regulation for U S banks, and that's to do with what's known as Basel three Endgame. Effectively, uh, the regulators want banks to have more capital, um, so that they're safer for the, for the, um, for the whole system. Initially, Morgan Stanley on the left-hand side chart, uh, was gonna be required to have around forty percent higher capital requirements. And that, you know, at the time, the market panicked on the back of that. But now it seems as though the amount they have to, uh, increase is only around ten percent. So significantly less onerous. In the coming months, we would expect to have clarity on this Basel three endgame. So just the removal of uncertainty in itself, we think, is a good thing, uh, for the sector. Uh, but also, um, if the capital requirements is only ten percent or around that level, significantly lower than bef- expected before, then what's gonna happen is the bank's gonna have excess capital, um, you know, and that could mean more, either more dividend payment or more share buyback. So we think there's a lot of positive, uh, on the regulatory front for, for banks such as Morgan Stanley in the coming months. But let me stop there and hand back to Khun Joey. Thank you.
ขอบคุณพี่ฟิลิปนะครับที่พาเรา ชมเรื่องของ Morgan Stanley ตัวสุดท้ายนะครับ คือธุรกิจ เอ เอส เอ็ม แอล ซึ่งหลายๆท่าน น่าจะเคยได้ยินมาแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ พูดมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย อย่าลืมว่าถ้าท่านไหนมีคำแนะนำหรือคอมเมนต์อะไรก็ใส่มาในกล่องข้างใต้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับ โอเคหุ้นตัวสุดท้ายของเราครับ เอ เอส เอ็ม แอล ก็ได้ยินกันแล้วครับ เป็นส่วนหนึ่งของ Semiconductor แล้วก็อยู่ในกลุ่มอะไรที่เรียกว่า เอ ไอ ด้วยนะครับ เวลาใครพูดถึง เอ ไอ ตัว เอ เอส เอ็ม แอล ก็อาจจะขึ้นมานะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเราจะไม่พูดถึง เอ ไอ นะครับ ใน thesis ของเราเหตุผลที่เราชอบ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ย จริงๆแล้วเราไม่ได้พึ่งพา เอ ไอ เลยนะครับ โอเค ไปดูกันครับ อยากจะให้ดูภาพใหญ่นะครับว่า เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยเติบโตจากอะไร ซึ่งก็จะเห็นได้เลยในกราฟิกของเราที่เราโชว์นะครับ rewind กลับไป ยี่สิบสามสิบ ปีเลยนะครับ กลับไปเนี่ยเราจะเห็นว่าคอมพิวเตอร์ของเราเคยใหญ่โตมาก วิทยุเราเคยใหญ่โตมาก แล้วก็ช้าด้วยนะครับ เนื่องจากว่าชิปมีความใหญ่นะครับ ใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยชิปก็เล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ความเร็วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เทรนด์นี้เองเนี่ยเรียกว่า miniaturization นะครับ อิเล็กทรอนิกส์จะเล็กๆลงไปเรื่อยๆ ก็คือ Moore's Law นะครับ แล้วก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อไปนะครับ อีกเทรนด์หนึ่งที่เราเพิ่งจะเริ่มเห็นกันสัก ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือ geopolitics นะครับ ซึ่ง geopolitics เนี่ยความขัดแย้งกันระหว่างหลายๆ ยักษ์ใหญ่ทั่วโลกนะครับ แต่ละประเทศเองเนี่ยทำให้แต่ละประเทศก็อยากจะมีโรงงานผลิตชิปในประเทศของตัวเองนะครับ เราก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศอเมริกา ญี่ปุ่น ยุโรป อะไรก็ตามนะครับ เกาหลีด้วย แล้วก็จีนเองด้วยนะครับ เขามีการสนับสนุนก็ผลักเงินเข้าไปเยอะมากเลยนะครับ ที่จะไปสร้างโรงงานชิปเนี่ยในประเทศของเขาเอง งั้นตอนนี้มีสองเทรนด์แล้วนะครับ แล้วก็เราก็โชว์ไปในกราฟของเราด้วยว่ามีการผลักดันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถามว่าเทรนด์นี้เนี่ยใครเป็นผู้ได้ประโยชน์นะครับ จริงๆก็ก็มีหลายบริษัทนะครับ แล้วก็เราเคยพูดถึงบริษัทหนึ่งไปแล้วก็คือ ที เอส เอ็ม ซี นะครับ ที เอส เอ็ม ซี เราเคยพูดถึงไปแล้วนะครับ ก็เป็นผู้ผลิต ชิปเขามีโรงงานใหญ่โตนะครับ แล้วก็อยู่ใน Core Port ของเราด้วยนะครับ ที่เราแนะนำไปแล้ว ตัวที่สองที่เราอยากจะมาพาไปรู้จักนะครับ ก็คือ เอ เอส เอ็ม แอล เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ยทำเครื่องมือที่ชื่อว่า lithography นะครับ lithography เป็นขั้นตอนผลิตชิปที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ทำให้ชิปเนี่ยเล็กลงจริงๆ แล้วก็เล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องมือนี้เนี่ยไซส์เท่ากับรถเมล์คันหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ราคา สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ ก็คือใหญ่มากๆ แล้วก็ซับซ้อนมากๆนะครับ ตัวนี้เราเลือกมาแล้วก็เป็นเบอร์หนึ่ง มี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ market share นะครับ ทีนี้จังหวะมั่งครับ ตะกี้เราเข้าใจกันแล้วว่า เอ๊ะ ตัวนี้เขาทำอะไรน่าสนใจยังไงนะครับ คู่แข่งน้อยเหมือนกัน แล้วก็เทรนด์ในภาพใหญ่เนี่ย ช่วยเขาให้เติบโตยังไงนะครับ ในจังหวะสั้นๆมั่งนะครับ มาดูชาร์ตนี้กันว่าราคาหุ้นอันนี้ก็จะเป็นเส้นสีม่วงแล้วนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยเรียกว่าอยู่ในจุดที่เกือบต่ำสุดนะครับ ในปีนี้ที่ผ่านมา แล้วก็เส้นสีเทาเนี่ยเป็น valuation พี อี อันนี้ก็ต่ำสุดนะครับ จุดต่ำสุดเลยในปีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ เราก็มองว่าเป็นโอกาสเข้าแล้ว ถามว่าทำไมหุ้นถึงตกลงมาถึงตรงนี้ได้นะครับ อย่างแรกมีการความกังวลครับ เรื่อง ภาวะเศรษฐกิจถดถอย เอ๊ะ จะเกิดขึ้นหรือเปล่า จะเกิดขึ้นทั่วโลกไหม นะครับตั้งแต่มีข้อมูลบางอย่างออกมา ไม่ว่าจะเป็น manufacturing พี เอ็ม ไอ หรือว่า unemployment rate ก็ตามที่เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับก็ตอนนี้มีความขัดแย้งกันเล็กน้อยนะครับระหว่างอเมริกาแล้วก็จีน แล้วก็มีความกังวลว่าเอ๊ะจะมีการแบนไม่ให้ส่งเครื่องมือไปจีนหรือเปล่า ซึ่ง เอ เอส เอ็ม แอล ตอนนี้ส่งอยู่นะครับ ทั้งสองความกังวลนี้เนี่ยเรามองว่าอาจจะเราให้ความสำคัญค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าไม่ว่าเศรษฐกิจจะถดถอยหรือเปล่าเนี่ยเทรนด์ระยะยาวของเรายังเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ miniaturization การที่อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเล็กลงไปเรื่อยๆ อันนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็การขัดแย้งระหว่างแต่ละประเทศ ความต้องการของอเมริกาแล้วก็จีนเองเนี่ยที่จะมีโรงงานสร้างชิปในประเทศของเขาเองเนี่ยก็ยังจะดำเนินไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องซื้อเครื่องมือจาก เอ เอส เอ็ม แอล อย่างแน่นอนนะครับ นี่คือความเชื่อของเรา อย่างที่สองนะครับ เรื่องการแบน export ไปจีนเองเนี่ยจริงๆ เรามองว่าตอนนี้ เอ เอส เอ็ม แอล เนี่ย export เครื่องมือที่ค่อนข้างจะซับซ้อนน้อยนะครับ เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างเก่าที่ส่งไปให้จีนอยู่ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีความกังวลมาก แล้วก็เครื่องมือที่ซับซ้อนที่สุดเนี่ยชื่อว่า อี ยู วี เนี่ยจริงๆเขาแบนไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ส่งออกให้จีนมาเป็นปีแล้วนะครับงั้นเนี่ยตรงนี้เรามองว่ามีเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำนะครับงั้นสามารถเข้าไปซื้อเราก็แนะนำให้ทุกๆท่านนะครับ เข้าไปลองดูนะครับหุ้นตัวนี้ได้ pull back กลับมาสัก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้น่าจะเป็นจุดเข้าที่ดีนะครับ นี่ก็ครบหุ้น สาม ตัวที่เรานำพามารู้จักนะครับในวันนี้รวมไปด้วย Becton Dickinson นะครับตัวแรก Morgan Stanley ที่คุณฟิลิปเล่าให้เราฟังนะครับ ตัวที่ สอง แล้วก็ เอ เอส เอ็ม แอล ตัวที่ สาม นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมว่าถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรคำแนะนำอะไรนะครับ ใส่มาใน comment box ข้างล่างได้เลย แล้วเราจะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมสนใจจะลงทุนกับเรานะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน KKP Mobile App ได้ทางมือถือนะครับ เราก็กดลงทุนกับเราเลยนะครับ ในภายภาคหน้านะครับ เรามีหุ้นอีก เจ็ด ตัวที่เราจะนำพาไปรู้จักกันนะครับ เพื่อที่ Core Port ของเราจะได้เข้าไปถึง ยี่สิบ ตัวรวมกันแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่ที่ออกมานะครับ เราจะมาอัดวิดีโอให้ชมกันอีกนะครับ แล้วก็พาไปรู้จักกันสำหรับวันนี้นะครับ ผมแล้วก็พี่ฟิลิปขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile